นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับ สำหรับรังนี้ก็รังใหญ่นะครับ มีหัวน้ำหวานดีนะครับมีตัวอ่อนนะครับ กำลังสวยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในป่ากระโพดเลยนะครับ ก็จะมาเอาผึ้งนะครับวันนี้ เป็นผึ้งมิ้มนะครับผึ้งมิ้มตัวเล็กๆนะครับมิ้มนะครับมันก็อยู่ใน กับต้นมะปรางนะครับ เจ้าของเขาบอกให้มาเอาให้นะครับมาเอามิ้มออกให้นะครับ นี่ครับรัง เจ้าของจะมาเก็บมะปรางแล้วเก็บไม่ได้นะครับ ต้นนี้มีสองรังนะครับ ก็ต้องใช้ กากมะพร้าวนะครับ จุดลมควันนะครับ นั่นนะครับอีกรังหนึ่ง นี่อีกรังนะครับสองรังนะครับ ตอนนี้ก็จุด มะพร้าวแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใกล้ๆรังมันนะครับ มีสองรังปัญหามีสองรังเลยนะครับ นี่นะครับมีหัวน้ำหวานนะครับ รังก็ยังไม่ล้างเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับก็ได้แล้วนะครับ สำหรับรังนี้ก็รังใหญ่นะครับ มีหัวน้ำหวานดีนะครับมีตัวอ่อนนะครับ กำลังสวยนะครับ ก็เหลืออีกหนึ่งรังนะครับ ภารกิจต่อไปนะครับ เพราะว่าต้นนี้มีสองรังนะครับ นี่อีกรังนึง โอ้ อันนี้เป็นรังที่สองนะครับ ก็มีตัวอ่อนเยอะนะครับมีหัวน้ำหวาน ถือว่ายังไม่ล้างเท่าไหร่นะครับโอ้โอ้โอ้ โอ้โดนไปแล้วหนึ่งดอก รังที่สามนะครับแต่ว่า รังนี้มันก็จะเล็กไปหน่อย แต่นี่ก็จะรังเล็กนะครับ แต่ก็ต้องเอานะครับเพราะว่า มันอยู่กับต้นมะปรางนะครับ ต้องเอาออกนะครับเดี๋ยวเก็บมะปรางไม่ได้นะครับ วิธีการเอาผึ้งก็ ใช้กากมะพร้าวเนี่ยนะครับ จุดไฟลมควันไปนะครับ แล้วก็เมา รังเล็กนะครับแต่ว่าหัวน้ำหวานก็ดีนะครับ พอเมาได้ที่แล้วก็ จัดการตัด ไม่มีกรรไกรนะครับผมใช้มีดมันจะ ถ้าใช้มีดมันจะกระแทกทำให้ตัวผึ้ง มันร่วงลงนะครับ น่าจะใช้ได้ น่าจะ ใช้ได้ ก็ตัดให้ร่วงแบบลงแบบนี้นะครับ นี่รังใหญ่มากนะครับรังนี้ วันนี้ก็มันๆนะครับ ได้สามรังน้อย ไม่ได้แล้ว นี่นะครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าเรามีดตัด มันจะหัก นี่นะครับก็สวยงามนะครับ ก็ได้ทั้งหมดสองรังนะครับ หัวน้ำหวานสวยๆนะครับมีตัวอ่อนเยอะนะครับ ก็เป็นฤดูกาลที่หาผึ้งมิ้มนะครับช่วงนี้นะครับ ก็จะ เข้าหน้าแล้งนะครับ ก็ยามว่างนะครับ ก็จะหามิ้ม หาผึ้งบางคนก็หาผึ้งบางคนก็หามิ้มนะครับแต่ผมจะเน้นไปทางมิ้มนะครับ ผึ้งมิ้มนะครับ ก็วันนี้ก็ได้สองรังนะครับ กับอีกรังน้อยนึงนะครับ ช่วงนี้ก็น้ำผึ้งกำลังดีนะครับ ผึ้งมิ้มนะครับ ก็ผึ้งมิ้มก็จะกิน น้ำหวานจากดอกข้าวโพดนะครับ ก็ถือว่าสวยงามนะครับได้สองรังนะครับตัวอ่อนก็ยังไม่แก่นะครับ หัวน้ำหวานก็ได้เยอะนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว ถ้ามี ถ้าได้หาอีกเดี๋ยวผมจะเอาลงอีกนะครับจะทำคลิปลงอีกนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณ ทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ